เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer เกมเจ็ดบาปแล้วก็คลิปในวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครนะครับก็เป็นหนึ่งในเจ็ดภัยพิบัติของเกมนี้นะครับกับตัวละคร original ของเกมตัวเก่าแต่ว่า skin ใหม่กับน้อง Roxy นะครับซึ่งผมก็ได้น้องมาตั้งแต่คลิปที่แล้วของเจ็ดบาปบอกเลยว่าคลิปนั้นนี่มือนี่ขึ้นเกินนะครับแบบจับได้เป๊ะๆนะครับสองตัวใหม่คือแบบ <laughs> ไม่เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนนะครับหลังๆนะ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะไปพูดถึง skill แล้วก็ passive ของเจ้าตัว Roxy แม่สาวน้อย Roxy ก็เป็นตัวละคร limited ด้วยนะครับของวันฮาโลวีนนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า อย่างตูม <laughs> คือแบบทุกท่านดูดิ เป็นไงทุกท่าน skin น้อง โอเคนะครับ skill แรกของน้องเนี่ยเป็น skill ตีเดี่ยวนะครับที่ขั้นแรกจะไม่มีเอฟเฟกต์แต่ว่าขั้นสองขึ้นไปเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมคือจะลบ stand ของเป้าหมายนะครับแบบเดี่ยวพร้อมสร้าง damage ซึ่ง skill หนึ่งจะมีความแรงสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคือแรงมาก แต่ว่าเอฟเฟกต์ของ skill เมื่อกี้ผมคิดว่ามัน มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับคือถ้าจะไปลบ stand เนี่ยมันต้องไปลบกับพวกตัวละครอย่างเอสลาซ่าเขียวไง ซึ่งใน patch เนี้ยเอสลาซ่าเขียวเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนเล่นผมเลยคิดว่าเอฟเฟกต์ของน้องมัน ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเก่งอืม skill แรกนะ skill สองเป็นตีหมู่นะครับไม่สน defense แล้วก็จะมีความแรงสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ขั้นสาม ก็เป็น skill ตีไม่สนป้องกัน ถามว่าแรงไหมก็ไม่สนป้องกันอ่ะท่านถึกมาจากไหนก็ตีทะลุ def อะแรงไหมล่ะ เป็น skill หมู่ที่ถือว่าแรงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ skill ulti เป็นตีเดี่ยวนะครับ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเพิ่มเกณฑ์ ulti ให้กับตัวน้องเองนะครับสองลูกเป็น ulti ที่ใช้กับตัวเองนะครับตีไปปุ๊บไม่กี่ turn เนี่ยตัวของน้อง Roxy จะใช้ ulti ได้อีกรอบหนึ่งค่อนข้างไวกว่าตัวปกติ passive นะครับนี่คือ the best เลยของตัวน้องเป็น passive ที่เมื่อพรรคพวกของเรารวมถึงตัวนางด้วยที่เข้าร่วมการต่อสู้แล้วก็เป็นเผ่าเดียวกันจะเพิ่ม stat ที่เกี่ยวข้องกับโจมตีนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อตัวละครที่เป็นเผ่าเดียวกันหนึ่งตัว สมมติว่าทีมท่านมีตัวละครอย่างเผ่ามนุษย์สามตัว มันก็จะเพิ่ม stat ที่เกี่ยวข้องกับโจมตีถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคือถามว่าเยอะไหมเยอะนะเพราะว่ามันเพิ่ม stat ที่เกี่ยวข้องกับโจมตีไงมันรวมถึงโจมตีรวมถึง critical นะครับ crit damage หรือว่าจะเป็นการตีไม่สนทนทานก็รวมอยู่ในค่านั้นด้วยนะครับซึ่งถ้าพรรคพวกของท่านมี passive เนี้ยช่วยเนี่ยทีมท่านจะมีโจมตีที่แรงมากแต่ว่าข้อเสียหนึ่งอย่างของตัวน้องเนี่ยคือว่าถ้าในทีมท่านมีเผ่าอย่างอื่นนะครับอย่างเช่นเผ่าปีศาจเผ่ามนุษย์นะครับเผ่าคนยักษ์อย่างเงี้ย คือ passive นี้จะไม่ทำงานนะทุกท่านก็ต้องระวังด้วยนะครับคือแบบบางท่านที่ไม่รู้แล้วก็เอาไปลงสามตัวอย่างเงี้ยที่ไม่ซ้ำกันอ่ะมันก็จะไม่บวกพลังซึ่งเผ่าที่แนะนำเนี่ยจะเป็นเผ่ามนุษย์ดีกว่านะครับผมคิดว่ามัน play safe และคิดว่ามันดีสุดแล้วนะครับในการใช้ passive นี้นะ ส่วน base พลังของตัวนางที่ไม่รวมกับอุปกรณ์เมื่อเลเวล แปดสิบ โจมตีจะอยู่ที่ ห้า ของเกมเลยนะครับ ถือว่าเป็นโจมตีที่สูงมาก สูงกว่าตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บางตัวอีกนะครับ ป้องกันอยู่ที่ หกสิบสอง ของเกมนะครับ แล้วก็เลือดเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ ของเกม ถือว่าเป็นเลือดแล้วก็ป้องกันที่น้อยมาก ถ้าเทียบกับตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะ ผมคิดว่ามันเป็นป้องกันที่น้อยนะครับ แล้วก็เลือดที่น้อย แต่ถามว่ามันส่งผลอะไรต่อตัวล็อกซี่ไหมก็ไม่ เพราะว่าตัวนางเป็นสาย damage นะครับ ซึ่งแน่นอนแหละ โจมตีแล้วก็ป้องกันมันน้อยอยู่แล้ว ไอ้เรื่องที่แบบว่ามีป้องกันหรือว่าเลือดที่น้อยเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหาของตัว damage แล้วก็มาถึงอุปกรณ์ที่แนะนำเนี่ย ก็จะมีสองเซตนะครับ เป็นเซตสายโจมตีทั้งคู่นะ เซตแรกเนี่ยเป็นเซตสายโจมตีป้องกัน เป็นสายพื้นฐานเลยของตัว damage ตัวละคร damage ทุกตัวในเกมเนี้ยควรใส่เป็นเซตโจมตีแล้วก็ป้องกัน ผมคิดว่ามันเป็นสายกลางที่ play safe สำหรับตัว damage ที่สุดแล้วนะครับ ส่วนอีกสายหนึ่งเป็นสายโจมตีแล้วก็ crit damage ซึ่งสายนี้เป็นสายโจมตีจ๋าเลยนะครับ คือแบบไม่สนป้องกันและช่างมันนะ ซึ่งข้อดีของสายนี้คือโจมตีแรงนะครับ โจมตีแรงมาก เพราะว่ามีทั้งโจมตีแล้วก็ crit damage ซึ่งมันแรงมากอยู่แล้วถ้าติดนะ แต่ว่าข้อเสียของสายนี้คือว่าตัวท่านจะมีป้องกันแล้วก็เลือดเนี่ยที่ไม่ถึกมากนะครับ คือแบบว่าโดนดัสลอตเวนสกินนิดนึงก็ตายแล้ว เออ นะครับ ต้องระวังนะ แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมใส่เป็นเซตโจมตีแล้วก็ป้องกัน สำหรับตัวน้องล็อกซี่เขียวเนี่ย เป็นตัวละครสาย damage จ๋าเลยนะครับ คือแบบว่ามี skill ทุก skill เป็นสาย damage จ๋าเลย ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งนะครับ skill สองหรือว่า ulti คือสร้างมาเพื่อสาย damage เหมือนกับสายสีแดงที่ออกมาก่อนหน้านี้ ด้านของการลง PVE ผมถือว่าดีนะ เป็นตัวละครที่เอาไปลงด่านเนื้อเรื่องได้นะครับ ถ้าทีมท่านเล่นเผ่ามนุษย์อยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นลิเลียฟ้า อย่างเช่นป่าแดงนะครับ อาร์เธอร์แดง ก็ใช้ล็อกซี่เขียวนี่แหละนะครับ เป็นตัว boost damage ให้ได้ แต่ถามว่าเหมาะไหมกับการฟาร์มเนี่ย ตัวมันก็ถือว่าฟาร์มได้นะ ฟาร์มได้ ใช้คู่กับลิเลียฟ้า ใช้คู่กับบานเขียวอย่างเงี้ยได้ ส่วนสายลงดัน Raidboss เนี่ย ตัวน้องจะเหมาะกับการลง Raidboss เทานะครับ แต่ว่าค่อนข้างตียากนิดนึงนะ เพราะว่า skill ส่วนใหญ่ทั้งสอง skill ของตัวน้องเนี่ย เป็น skill ประเภทโจมตีกายภาพ ซึ่งมาตีบอสเทาไม่โดน นอกเสียจากว่าบอสเทาจะลงมายืน แต่ว่าถ้าบอสเทาบินอยู่เนี่ยคือตีไม่โดนนะครับ แต่ถ้าน้องได้หวดบอสเทาสักรอบหนึ่งเนี่ย บอกเลยว่าเจ็บนะครับ บอสเทานี่เจ็บมาก แล้วก็ passive ของล็อกซี่เนี่ยสามารถใช้ในการลง Raidboss ได้ โอเคนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมไปลง PVP ให้ดูกันนะครับว่าตัวน้องเนี่ยจะมีความเก่งขนาดไหน แล้วก็ passive ของตัวน้องเนี่ยจะมีประโยชน์มากน้อยขนาดไหนนะครับ อืม ไป ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าความเก่งของน้องเนี่ยจะมีความตูมเหมือนกับร่างกายของน้องหรือเปล่า เพราะว่า ดูจากร่างกายของน้องแล้วเนี่ย บอกเลย <laughs> บอกเลยว่าตูมจัด ในคลิปนี้เนี่ยผมไปลง PVP แบบไม่นับของแล้วกัน ซึ่งทีมที่ใช้เนี่ยจะเป็นทีมนี้เลยนะครับ ก็จะมีน้องล็อกซี่เขียวนะครับเป็นตัว damage ลิเลียฟ้าก็เป็นตัว support เป็นตัวลดเกณฑ์ ulti ของฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ แล้วก็จะมีลูเกานะครับเป็นตัว damage เหมือนกันนะ ส่วนอาร์เธอร์แดงเนี่ยเอา passive นะครับ เป็นการเพิ่มตัดที่เกี่ยวข้องกับ เอช พี นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเผ่ามนุษย์ ไป ไปเริ่มกันดีกว่า อาหารผมก็จะกินเป็นเพิ่มโจมตีไปนะครับ โอเค ไป ตาแรกนะ โอเคนะครับ มาตาแรก เจอเป็นทีมของโดรนะ จะมีโดร มีเซลดิตนะครับ แล้วก็มีเดลิแดง แพ้ทางด้วยทีมผมเนี่ย เป็นธาตุสีเขียวไง เจอธาตุสีแดงเข้าไปครับ ทั้งสองตัวเลย โอ้โห เอาเรื่อง โอ้โห ตี อืม
配信者に
เซลดิต โอ้ย ใจเย็นเพื่อน ขอรีวิวตัวก่อน <laughs> อย่าเพิ่งฆ่าผม อย่าเพิ่งฆ่าน้อง ใจเย็น ฮิว ฮิวมาเลยแล้วก็ใช้น้องคนนี้นะครับ ต่อยไป อ่ะ ต่อยโดรไป ประมาณนี้ อืม ก็ฟาดหน่อย นี่ไง แล้วก็ ตีไม่สนเดฟ ตีไป เออ ปึ้ม การขึ้นสวยนะตอนนี้ ยังไง ตีมา ตีมา โอ้โห ลิเลีย ลิเลียโดนกระทืบ ก็ต้องใช้ skill ของ เอาเป็นล็อกซี่นะครับ ตีโดรไปเหมือนเดิม แล้วก็ใช้ แล้วก็ล็อกซี่ต่อ ประมาณนี้นะ ไป สับไป แล้วก็ ดูเกานะครับ เจาะเกราะไป แล้วก็ล็อกซี่ตบ อืม อืม โอเค เรียบร้อย เซลดิตมี ulti แล้วด้วย <laughs> มันยิงล็อกซี่ผมแน่นอนนะครับ
配信者には
ลดเกณฑ์ ulti มา หนึ่งลูก แล้วก็ยังไง โอ้ย ตีมาเซลดิต
お前を敵にしておくのは惜しいな。
อืม เรียบร้อย ล็อกซี่แตก แต่ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าล็อกซี่ผมเนี่ย ถือว่ามีบทบาทค่อนข้างเยอะแล้วตอนแรกนะ มา มาถึงตานี้เราก็ต้องใช้ skill ของลูเกานะครับ เตะไป แล้วก็ยิงไปอย่างนี้ ลดเกณฑ์ ulti หนึ่งลูกนะครับ ไป ปึ้ง แล้วก็
今ここに降臨せよ。
แล้วก็ลิเลียนะครับ หนึ่งลูก หนึ่งลูก สามหมื่นหนึ่ง
配信者に
เซลดิตมา อ่าลดเกณฑ์ ulti นะครับ อือหือ รัวๆ โอ้โห ถามจริง ตอนนี้ผมก็ใช้ skill ของลิเลียนะครับ ulti ยัดไป อ่ะ เข้าทางเราแล้วตอนนี้ อีกฝ่ายน่าจะแตกนะครับ อืม ไป บึ้มไป ลิเลีย ฟ้า ulti ยังไง เท่าไหร่ เดลิแดงแตกเรียบร้อย แล้วก็ แล้วก็ลดเกณฑ์ ulti หนึ่งลูก
今ここに降臨せよ。
บึ้ม แล้วก็ลูเกานะครับ ปิดงานเรียบร้อย น้องล็อกซี่ตาย แต่ว่าน้องล็อกซี่ก็มีบทบาทค่อนข้างเยอะนะครับ ในตอนช่วงแรกของเกมนะ อืม โอเคนะครับมาตาสองก็จะเจอทีมเอราซ่าเขียวด้วยโอ้โห พลังต่อสู้ หนึ่งแสนสามหมื่น เยอะเกินเพื่อน มายังไงซิอีกฝ่ายกลางโล่ไหมน่าจะกลางโล่นะเพราะว่าเป็น pattern ของน้องอลิซาเบธนะครับ อ่ะเปิด buff มาเดลิแดง ยิงลิเลียฟ้าแล้วก็ยังไงต่อ ไม่กลางโล่เว้ยแปลกไม่เป็นไรนะครับไม่กลางโล่ก็ไม่เป็นไร ก็ต้องใช้ล็อกซี่นะครับต่อยน้องลิสเข้าไปอืมต่อยไปรัวๆ เอาเป็นอย่างนี้นะครับ อืมต่อยหน่อยขอต่อยหน่อยแล้วก็ยิงไป ไม่สน def ด้วย บึ้มแล้วก็จอกเลาะ โอเค หกหมื่นห้า ถือว่าปั๊ม damage ได้เยอะอยู่นะครับ
みんなのためです。
อ่ะเปิดโล่ขั้นสอง อืม ตีลิเลียฟ้ามา แล้วก็ต่อยล็อกซี่เหมือนเดิมนะครับเดลี่แดง ทีนี้ผมก็ใช้ skill ของลูเกานะครับตีไปแล้วก็ล็อกซี่นะ ต่อยน้องลิสเข้าไปนะครับแล้วก็ตามด้วย skill ของลูเกานะครับเตะไปอ่ะ อืมไม่เข้านะครับ <laughs> เพราะว่าติดโล่แล้วก็สับอืม โอเคเรียบร้อย มาล็อกซี่มี ulti แล้วด้วยบอกเลยว่าแรงๆ ยังไงฝ่ายยังไงกลางโล่นะ แล้วก็ stun หรือเปล่าไม่ stun นะครับยิงเลียฟ้า โอ้แล้วก็ stun จริงๆนะครับ
諦めるのはまだ早いです。
แต่ว่าเราไม่เป็นไรไงเพราะว่ามี skill ของลิเลียฟ้าอยู่ไง รวมการ์ดอ่ะ ฮิวมาหน่อย แล้วก็ล็อกซี่ ขอต่อยต่อยน้องลิศเข้าไปอ่ะมา ควงมาเลย
災い
ล็อกซี่บอกควงมาเลย
や
<laughs> ควงฟักทองนะครับ ไป ulti เออฟาด ฟาดหน่อยนี่หกหมื่นเจ็ด แล้วก็เพิ่มเกณฑ์ ulti สองลูก ยังไงอีกฝ่ายยังไง ตีมาเขาน่าจะตีล็อกซี่ผมมาชัวร์นะเดลีแดง เปิด buff มานะครับแล้วก็ต่อยล็อกซี่นะแต่ว่าต่อยไม่เข้าหรอกนะครับเพราะว่าผมถึกไง ล็อกซี่ผมเห็นอย่างนั้นสกินเต็มนะครับอืม ulti ลดเกณฑ์ ulti แล้วก็ล็อกซี่ต่อย อ่ะต่อยไปต่อยเอทราซ่านะ
滅亡の歌を歌いましょう。
อืม ปึ้มไปลิเลียฟ้าเรียบร้อย เกณฑ์ ulti ลดลงหนึ่งลูกแล้วก็
今ここに降臨せよ。
ลดลงซ้ำอีกที เพื่อ play safe นี่ไง แล้วก็ล็อกซี่ต่อยไปเออเออนั่นแหละ รู้สึกว่าเป็นตัวละคร ฮาโลวีนที่แบบว่าคุ้มสุดแล้วใน patch ฮาโลวีนทั้งหมดที่ผ่านมานะ อือโอเคมาอย่างนี้ใช่ไหมนี่นะครับลิเลียฟ้ารวมกันมาก่อนแล้วก็ยิงไปอย่างนี้แล้วกัน
今ここに降臨せよ。
ลดเกณฑ์ ulti ไปหนึ่งลูก ยอมมายอม full counter มา แล้วก็ดูเกานะครับจอกเกราะอืม เมอร์ลินอาเจ ลดกันตีหนึ่งลูกเฉย ได้ดิครับอาเจ นี่ลูเกานะ ตีไปเลย ล็อกซี่นะครับ แล้วก็ล็อกซี่อ่ะอีกทีหนึ่ง พอหนักๆลูเกาอือหือไม่เข้าเหมือนกัน แต่ว่าล็อกซี่ก็น่าจะต่อยตายนะครับ ใช่ไหมล็อกซี่ อือหือ อืม อีกทีหนึ่งน่าจะตายนะครับ เรียบร้อย skill สองของล็อกซี่เนี่ยแรงนะ ไม่สน def เนี่ยแรงมากนะครับ
これは警告だ。
ก็ต้องปิดงานหน่อยล็อกซี่ไปตีไปลูก อืม เรียบร้อยแล้วก็ ulti ปิดฉาก สวยๆ เออเหอะฟาดเรียบร้อย โอเค ตาสองก็ถือว่าผ่านไปได้อย่างง่ายดายนะครับ ถึงพลังต่อสู้อีกฝ่ายจะหนึ่งแสนสามหมื่นแต่ว่ายังไงอะ เจอน้องล็อกซี่เขียวผมอะผ่านทุกงาน ตุมๆไปเพื่อน ตาที่สามนะครับ ตาที่สามก็น่าจะเป็นทีมลิเลียฟ้า ดูจากอาวุธที่แลบมาเมื่อกี้ เป็นลิเลียฟ้ามีคิงฟ้าแล้วก็เกาเทอร์แดง คิงฟ้าอย่างนี้เล่นยากนะ เจอคิงฟ้า แต่ไม่เป็นไร เราเป็นทีมสีเขียวไง ซึ่งสู้ได้อยู่แล้วนะครับ เล่นข้างในกับคิงฟ้าแล้วก็คิงฟ้า โอ้ยเอางี้เลยเหรอเพื่อน ทำจริงเอ้า เขาทำงั้นทำไมอะครับ <laughs> ไม่ไม่ไม่ใช้ skill สาบหินตั้งแต่ตอนช่วง นั่นน่ะ โอ้โห ใช้ตอนนี้พลาดแล้วเพื่อน ไปล็อกซี่ตีไป ตีไปลูก ขอแรงๆ นี่เหวี่ยง แล้วก็ฟาด หนึ่งทีสี่หมื่นเก้าแล้วก็อีกทีหนึ่ง ทะลุ def ระเบิดไป ปึ้ม <laughs> แล้วก็ยิงไป โอเคเรียบร้อยไง หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับพลังต่อสู้หนึ่งแสนสามหมื่นเหรอครับ ไม่หวั่นนะครับ เจอล็อกซี่อ่ะ แรงๆไป boost damage โคตรแรงนะครับ บอกเลย
今ここに降臨する。
ลดกันติหนึ่งลูกลิเลียฟ้า อือหือสกิดนะเพื่อน เกาเทอร์ยิงมา โอเคนะครับ ตานี้ผมก็ใช้ skill ของนี่นะครับ ลูเกาเตะไป แล้วก็ฮิวมาหน่อย แล้วก็ลดกันติหนึ่งลูกนะครับ play safe อืม ต่อยไป ไม่ตายแล้วก็ฮิวมา ดีนะผมใช้ skill ของลูเกาอะ ตอนแรกนึกว่าจะต่อยตายไง
今ここに降臨する。
แต่ว่าไม่ใช่นะครับ ถึกกว่าที่คิด เขาฮิวมานะครับ play safe เหมือนกัน ฮิวมาเกือบเต็มหลอดเลยครึ่งหลอด โอเค เมอร์ลินเขียวก็ตีเลียฟ้ามานะครับ แล้วก็ลิเลียฟ้าก็ลดแกนติหนึ่งลูก แต่ว่าขั้นแรกไง ตีปะลูเกา ไหนๆก็ไหนๆแล้วว่ะ นะ อ่ะ ตีไป อืม แล้วก็ฮิวมาหน่อยนะครับฮิวหมู่ แล้วก็ซัดไป เรียบร้อยนะครับลิเลียฟ้าเจอล็อกซี่ตบนะครับแตกเลยล็อกซี่มันตบแรงจัดจริงๆว่ะชอบว่ะ เกาเทอร์เหรอลูกตายไปดิ นี่ไง เรียบร้อยไปดิแล้วก็ล็อกซี่ขอต่อยหน่อย ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บ <laughs> โอเคนะครับแล้วก็ปุ๊บอีกทีนึง โยนระเบิด ปึ้มไง ผมชอบนะ skin ฮาโลวีนเนี่ยคือแบบมันสวยดีนะครับทั้ง skill แล้วก็แบบ skin มันดีไป อืมเวียงหน่อยฟาด ฟาด แล้วก็ลูกาวปิดฉากนะครับเรียบร้อยโอเคสองหมื่นห้า เป๊ะๆนะเลขสวยจัด โอเคนะครับทุกท่านเป็นยังไงกันบ้างนะกับตัวน้องล็อกซี่เขียวนะครับดีไหม ผมว่าตัวน้องก็มีความแรงอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างสูงเลยด้วยที่ skill ปกติของตัวน้องเนี่ยเป็น skill ที่ตีไม่สน def แล้วก็แล้วก็มี passive ที่เพิ่มพลังโจมตีไงผมเลยคิดว่าดีนะถือว่าดีใช้คู่กับทีมมนุษย์อะได้ดีเลยนะครับอืมเพราะว่าหลังจากที่ผมลองใช้แล้วเนี่ยผมคิดว่าทีมมนุษย์นี่แหละนะครับมันมันเข้ากับ passive ตัวน้องสุดแล้วส่วนเผ่าปีศาจหรือว่าเป็นเผ่า fairy เนี่ยผมคิดว่ามันยังไม่เข้ากับตัวน้องนะครับ สรุปเลยตัวน้องก็เป็นตัวละครที่ตูมสมชื่อนะครับตูมสมใจนะ skill passive นี่คือตูมมากนะครับรวมถึงร่างกาย ตูมมากนะโอเคส่วนเรื่องคะแนนของตัวน้องเนี่ยผมให้สักอยู่ที่เจ็ดเต็มสิบแล้วกันเพราะว่าอย่างที่บอกไปแหละว่าตัวน้องเนี่ยเป็นตัวละครที่ support ให้กับเผ่ามนุษย์นะครับส่วนใหญ่เผ่าอื่นผมคิดว่ายังไม่ work เพราะว่าถ้าทีมท่านไม่ใช่ main สายเผ่ามนุษย์เนี่ยท่านก็สามารถข้ามมาได้เลยนะครับตัวน้องนะ โอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับก็มารีวิวตัวละครน้องล็อกซี่เขียวถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยกด subscribe ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปของผมคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยครับเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม